เราในวันนี้อยู่ผมเก็บ วันนี้จะมาเก็บมาครา1.2กันนะครับ ผมได้สร้างมานิดเดียว แต่คุณผู้ชมจะเบื่อว่าคือเด็กโวยวายอะไรกัน เลยมาสร้างสักนิดนึง มีม้าด้วย 1.2 คือถึงเห็นม้า เนี่ยคุณที่จะมาเคสด้วยแต่วันนี้ก็ยังไม่ว่าง เราจะไปตัดไม้ทำลายปลา มาเนี่ยไปทำกล่อง กับรั้วบันได ถ้าคุณที่ใช้มาเป็นก็จะมาตัดกัน ยังไม่เอาสักหน่อยเรื่องนี้ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรจะพูด เริ่มกดซับกดไลค์กันด้วยนะครับ เป็นไงอะไรของผม เสียงอาจจะเบาหรือดังขออภัยณที่นี้ด้วย ทำไมไม่แต่ข้างล่างจะข้อมูลมาได้ก่อน มั้ง ผมว่าต้องไปเอาดาบก่อนดีกว่านะ ต้องไปเอาดาบ ไปดูฝั่งนู้นกันว่ามันจะมีอะไร สุขฟ้า เมื่อไหร่มันจะถึงวะนี่ ใครแล้ว โอ้โหใครสเกลตัน ตรงนี้ที่มันคุ้นๆ เอาแล้ว มันก็เป็นทะเลนี่เอง กลับดีกว่ามืดแล้ว กลับบ้านเฮากลับบ้านเรา สกินนักวาดเอง กว่าจะเสร็จ ชีวิตฉันก็ในกว่านี้ แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นที่มันเละไปเลย ไม่หาว่ะ มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดไม่มีเพื่อนจะเครียดยังไง เกมเราว่าเย่ คิปเปอร์หนึ่งตัว ใครถึงแล้วไปนอนดีกว่าจะได้เช้า โดนคลิปปืนระเบิดบุ้ม เบิดดวงดันตัวเองด้วย ดึงดึง ไอ้ซอมบี้ไปหาดินมันหน่อยดิ เก็บของก่อนเดี๋ยวตาย เวล ตัวมันมา บักอะไรนักหนาวะนี่ ปตื่นในคลิปนะ ทำไมนอนไม่ได้ อย่าเบื่อซอมบี้จริงเลย บ๊ายบายเจอเกมแล้วได้คลิปหน้าขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายโอ้ย